ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour ครับตอนนี้เรามาอัปเดตภารกิจการดับไฟป่าใน ดงป่าไข่เขตถ้ำล่าหนองเล็งซ้ายกันนะฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือตีโอบรอบบ่ให้มันลามไปกว่านี้ครับส่วนด้านบริเวณด้านในอาจจะมีการไหม้ไปแล้วสักเล็กน้อยครับแต่เราจะควบคุมพื้นที่บ่ให้มันลุกลามไปไกลกว่านี้เพราะว่าจุดบริเวณนี้จะเป็นจุดที่บะมีน้ำครับในหนองนี่ บะมีน้ำเหลือเลยเขาพยายามจะขุดลงไปใต้ปึง ขี้ปึงนะฮะใต้ขี้ปึงมันกับแบบปะน้ำกันนะก็เลยใจแห้งนะไหลตบไฟแล้วก็มีการทำแนวกันไฟไว้ซึ่งตอนนี้ แต่ละคนก็หอบกันแล้วครับ <laughs> นะครับพี่เสมครับป้าป้าครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมยังเป็นทางการน้อยแล้วครับนะแนะนำตัวนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมเกษมชัยบานนะครับ
ครับ เจ้าหน้าที่ของเคถ้ำลานะครับแล้วก็
ครับ
แนะนำตัวครับป้าป้าครับ
ครับผมนายจำปาวงปัญญาครับเป็นเจ้าหน้าที่เขตทำลาหนองเล็งทรายครับผม
ครับวันนี้เฮาสามคนแจ็คพอตแตกนะฮะ เป็นวันหยุดนะฮะแต่ไฟไหม้มาพี่เสมได้เห็นตอนไหนครับตอนกี่โมงครับ
ประมาณเอ่อ ประมาณบ่ายสองครับ
บ่ายสองมาสำรวจนะครับ
ครับ
อ่าก็ได้แจ้งไปในกลุ่มไลน์เขาก็รีบมาช่วยกันครับก็ถือว่าดับได้ทันท่วงทีอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
อ่าก็
รับได้ก็เกือบสี่โมงแล้วสี่โมงปลายแล้ว
เกือบสี่โมง เนาะอ๋อก็ถือว่า สามารถเซฟได้อยู่อ่าเดี๋ยวผมอยากจะให้ เจ้าหน้าที่ที่เพิ่นปฏิบัติหน้าที่ดูแลเขตทำล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายของเขาดูแลหนองของเขาให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเนี่ยอยากจะฝากกำอู้อย่างไป ถึงพ่อแม่พี่น้องที่มาหากินในหนองแล้วก็มีการจุดไฟแล้วก็ทำให้มันเกิดลุกไหม้ขึ้นมานี่ อยากจะให้พี่เสมกับป้าป้าได้ ฝากอย่างให้หมู่พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมาหากินตั้งนี้ให้ระมัดระวังสักหน่อยนะครับผมอ่าขอเชิญพี่เสมครับผม
ครับก็ ขอความร่วมมือเนาะอ่า มันต้องมันต้องจุดไฟนะครับเพราะว่าความจริงจุดไฟเนี่ยกับมัน เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเนาะไม่มีบทลงโทษทั้งจำ ทั้งปรับนะครับ
ครับ
แต่เขาก็บ่บ่พยายามจะจะยับกันอีกนะอ๋อเขาก็
ครับ
มีมันไม่เขาก็ดับเนี่ยเพราะว่าเขา ไม่อยาก มีปัญหาเนาะ
อ่า
เออเออมันจะบ่ใจ
ก็พยายามช่วยๆครับอารมณ์อร่วยกันไป
พยายามบ่ใจข้อกฎหมายอีกนะ อารมณ์มาเลยกันไป
ครับผมแต่บันแน่นะฮะถ้าเกิดนักขึ้นเรื่อยๆนี่เผลอๆนี่มูเฮานี่อาจจะเข้ามาซ่อหากินในนี่ยากขึ้นแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็ต้องช่วยๆกันนะครับผมอ่าป้าป้าครับมีอย่างฝากบอกสักหน่อยครับผม
เอ่อฝากบอกคนที่หาปูหาปลานะครับเวลา ดังไฟเผาป่าปิ้งป่าก็พยายามเอาน้ำดับให้มันดับก่อนครับค่อยปิกบ้าน
ครับ
เพราะว่ามันไหม้แล้วมันทำลาย ไอ้
ระบบนิเวศ
ป่าทำลายระบบนิเวศของเขานะครับมันจะสวยงามดังนั้นก็ฝากไว้ตัวนะครับ
อ่าครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่ นี่ครับมาเสียสละนะฮะมาช่วยดูแลป่าไข่ป่าหญ้าพื้นที่หนองเลงซ้ายของหมู่เฮาก็ จะได้เฮาก็ต้องช่วยกันแหมคนละไม้คนละมือแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับไข่ที่บ่บ่ได้จุดไฟอย่างกระจ่างถ้ามาเข้ามามาหากินแล้วก็ปะเปื่อนปะฝูงตีจุดไฟ เอ่อปิ้งป่าอย่างก็แล้วแต่ครับช่วยเตือนๆกันช่วยๆกันระมัดระวังสักหน่อยนะครับก็เพื่อที่ว่าอนาคตลูกหลานเขาจะได้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์กันต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงทรายด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณพี่เสมกับพี่ปอปาครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม